ลิปออยซ้อก้า ต้องแกะอีกครั้งดู
เอา
ไม่รู้แม่ต้องส่งคลิปไปให้เขาหรือเปล่า
อือฮึ
ไม่ไม่ต้องหรอกมั้ง
ถ้ามันชำรุด
เลยเนาะ เออ
ระวัง
มันก็จะเป็นของปลอมอ่ะ ถ้าเป็นของปลอมไม่ต้องลงคลิปนะ ตัดอีกฝั่งนึงก่อน เขาถือว่าเขาแพ็คมาดีนะ เป็นการสั่ง TikTok Shop ครั้งที่สอง ตัดทะลุไปเลยเนาะ จะกลัวโดนลิฟต์นะ
ฉีกเลย
ก็ กลัวพัสดุเป็นรอย แขนยิ่งไม่มีความแข็งแรง
อ๋อแขนไม่มีแรงไปฉีดวัคซีนมา มาเอากรรไกรมาให้แม่เดี๋ยวน้องเล่น
เออ เห็นแล้ว ของแท้ มาแกะกันเลย อันไกล อืม มันแท้ไม่แพ็คมาดีมากเลย แกะไปเลย ฉีกกฎของการแกะ พลาสติก เห็นแล้ว บอดี้ ลิปออยตากัน อืม
พอแล้วเหรอ?